ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
เจริญพรกัลยาณมิตรญาติโยม ทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาพูด ในหลักธรรมในชุดธรรม อริยวัฑฒิ ห้า หรือวัตถิธรรมห้าต่อไป วัตถิธรรมห้าอย่างที่ ได้ เอ่ยมาแล้วในตอนก่อนๆก็คือ มีห้าอย่าง 1ศรัทธา 2ศีล 3สุตตะ 4จาคะ และ 5ปัญญา เป็นพระธรรมที่นำมาซึ่งความเจริญ นำมาซึ่งความประสบ ความสำเร็จตามปรารถนา เป็นพลังที่ เป็นหลักธรรมที่เสริมสร้างความเจริญของชีวิต เมื่อตอนก่อนๆพูดถึงเรื่องศรัทธาศีลและสุตตะไปแล้ว วันนี้จะมาพูดเรื่องจาคะ จาคะแปลว่า ความเสียสละ แปลว่าการแบ่งปัน แปลว่าการช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นหลักธรรมที่สำคัญมากในพุทธศาสนา เมื่อจาคะนำมาปฏิบัติ เราก็เรียกว่าทานนั่นเอง คือการให้ทาน การให้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พระพุทธเจ้า ทรง เน้นสอนให้ พวกเรา ปฏิบัติกันอย่างเป็นเนืองนิด พระองค์ทรง จัดว่าเป็นหนึ่งในปุญญกิริยาวัตถุ3ก็คือ ทานศีลสมาธิสทานศีลภาวนา คือเป็นการทำบุญ หนึ่งในสามอย่างเป็นการทำบุญที่สำคัญ เป็นการทำบุญที่ เป็น หลักของ ฆราวาสหรือคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนพึง จริงๆแล้วทุกคน พึงจะทำนะครับ ทานนี่ก็เป็น จาคะ หรือทาน มีหลักการที่ เป็นได้ทั้ง การให้ทางวัตถุหรืออามิสทาน หรือการให้ที่ไม่ใช่วัตถุ เช่นให้อภัยเป็นต้นก็ให้ได้ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีของข้าวของเงินทอง เราก็สามารถให้ได้ เราให้ได้ตลอดเวลา เราจะให้ เวลาผู้อื่นเป็นต้น ให้อภัยผู้อื่นเป็นต้น ซึ่งการให้อภัยนี้ความจริงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเป็นการให้ที่สำคัญ เพราะมัน จะต้องมีการ ฝึกตน ต้องมีความเข้าใจในพระธรรม มากๆถึงจะสามารถที่จะให้อภัยได้อย่างแท้จริง และการให้อภัยก็จะมีอานิสงส์มหาศาล เพราะเป็นการให้ที่พัฒนาจิตใจของผู้ให้ไปพร้อมเพียงกัน กับการที่พัฒนาจิตใจของผู้รับ ประเด็นที่สองของการให้ก็คือว่าการให้ทานเนี่ย เราจะต้อง มีสติแล้วก็ มีเจตนาที่ดี ทั้งตอนที่ ก่อนจะให้เตรียมตัวจะให้ ระหว่างที่ให้ และก็หลังจากที่ให้แล้วด้วย จึงจะได้บุญ อย่างสมบูรณ์ ประเด็นที่3ของการให้ก็คือว่าสิ่งสำคัญในการให้ ที่พระองค์ทรง ใช้เป็นเกณฑ์ว่า จะได้บุญมากบุญน้อยเนี่ยไม่ใช่ปริมาณของ สิ่งของนะครับถ้าเป็นสิ่งของที่เราให้หรือปริมาณของความยิ่งใหญ่ของการให้ แต่สิ่งที่สามสิ่งที่พระองค์ให้ดูก็คือว่าการให้จะเป็น บุญที่มากก็คือหนึ่งเจตนาของผู้ให้ ต้องเป็นเจตนาบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่ก็ยิ่งจะ ได้บุญมากเท่านั้นจะต้องเป็นเจตนาที่ให้โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ให้ด้วยจิตใจที่ งดงาม ให้ด้วยจิตใจที่เสียสละ ด้วยจิตอาสา ก็จะเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่ ได้บุญเยอะ ประการที่สองก็คือวัตถุที่ให้ ต้องเป็นวัตถุที่ดีเป็นวัตถุที่เหมาะสมได้มาด้วยดีได้มาด้วย อย่างถูกต้อง ชอบธรรม ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไม่ใช่ไปขโมยเข้ามาไม่ใช่ไปเอาเปรียบเข้ามา ส่วน เกณฑ์ที่สามก็คือ เนื้อนาบุญก็คือผู้ที่เราให้เนี่ยจะต้องมีศีล ที่สูงต้องเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะได้รับ ยิ่งเป็นผู้มีศีลสูงเท่าไหร่ มีศีลธรรมมากมากขึ้นเท่าไหร่ การให้นั้นก็จะได้บุญมากเท่านั้นดังนั้นการให้พระ ภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงเป็นทานที่ยิ่งใหญ่จึงเป็นทานที่ สำคัญที่พึงจะกระทำและการให้พระพุทธเจ้าจึงได้บุญมหาศาล ก็จริงๆแล้วการเป็น ดูแลพระ ภิกษุที่ป่วยไข้พระองค์ก็บอกว่า เป็นเสมือนราวกับอุปถากพระองค์เองคือดูแลพระพุทธเจ้าเอง ดังนั้นการดูแลพระภิกษุที่อาพาธ จึงเป็นการให้อย่างหนึ่ง เป็นจาคะเป็นการเสียสละอย่างหนึ่ง ที่ยิ่งใหญ่มากๆยิ่งใหญ่มหาศาล ข้อสำคัญ การสุดท้ายที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือว่า เราจะเป็นผู้ให้ได้เนี่ย เราจะต้องมีความเมตตาเราจะต้องให้ด้วยความเมตตาและเราจะเป็นผู้ที่มีเมตตาได้เนี่ยเราจะต้องยอมเสียเปรียบนะครับ มันเป็นพื้นฐานของความเมตตาเลยว่าเรา จะยอมเสียเปรียบดังนั้น ก็ขอให้จำไว้เวลาเราจะเมตตาใครเนี่ย ถ้าเราเสียเปรียบก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นนะมันเป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นจะต้องเป็นเช่นนั้น แล้วก็จะเป็นการเสียเปรียบที่เรายินดี ที่จะเสียเปรียบ มันไม่ใช่เสียเปรียบ เสียเปรียบอาจจะเป็นคำที่ไม่ตรงเท่าไหร่คำที่ตรงคือเสียสละนะครับ เอาล่ะวันนี้ใช้เวลาได้มา พอสมควรแล้ว ขอให้ญาติโยมกัลยาณมิตร จงมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีจิตที่กอบด้วยเมตตา มีสติปัญญา พบความสุขที่แท้จริง เทอญ เอวัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ